สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ กับปูโบกินี่ค่ะ ถ้าคุณอยากสวยคุณต้องสั่ง เพราะนี่คือรายการสวยตามสั่งค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องราวดีๆนั้นเรามาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันก่อนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นข่าวของคุณปอทฤษฎีค่ะ ที่มีข่าวออกมาหลายกระแสเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยน้องปอเนี่ยวิ่งหาฤกษ์แต่งงานน้องโบแฟนสาวที่เป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง True Vision นะคะ แต่ล่าสุดน้องปอก็ออกมาปฏิเสธแล้วล่ะค่ะว่ายังไม่มีข่าวแต่งงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ plan อะไรไว้เลย ทางผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปถึงว่าน้อยใจไหมที่ตอนนี้ทางช่องสามเนี่ยเชียร์ นักแสดงหน้าใหม่ออกมาค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณณเดชน์นะคะ หรือว่าหมากปริญนะคะ หรือบอยปกรณ์แต่คุณปอก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่มีดารารุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคุณผู้ชม และก็แถมให้นักแสดงรุ่นเก่าเนี่ยต้องมีการพัฒนาตัวเองอีกด้วยค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณปอนะคะค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญในรายการก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอมนัสค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกันอีกแล้วในเวลาเช่นนี้ และก็ต้องบอกก่อนว่า เช่นเคยครับ ใครก็ตามที่ติดตามและรอรับชมรายการของเราอยู่ทุกวันทุกวัน เวลานี้เวลาเดิมจะมานำเสนอเรื่องราวของทิปเทคนิคและเคล็ดลับในการดูแลความงาม ดูแลสุขภาพสำหรับคุณสุภาพสตรี แต่ใครก็ตามที่ยังมีปัญหาเรื่องราวของสุขภาพที่เป็นปัญหาภายใน เป็นปัญหาที่กวนใจคุณผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องกลมโตใหญ่ มีกลิ่นภายในติดเชื้อง่าย มีอาการคันปวดประจำเดือนเลือดออกเป็นลิ่มกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เวลาเบ่งฉี่ก็เบ่งไม่ออกมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บเพราะว่ามดลูกลงต่ำปัญหาหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับคุณสุภาพสตรีได้ วันนี้ท่านต้องไปติดตามรับชมในช่วงที่สองของรายการ แต่ช่วงแรกครับช่วงนี้เช่นเคย ถ้าพบกับ เอ ก็ต้องพบกับเคล็ดลับความงามใช่แล้วท่านผู้ชมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า
เคล็ดลับความงามค่ะ
วันนี้สิ่งที่ผู้หญิงกังวลไม่แพ้เรื่องของความงามบนใบหน้า นั่นคือเรื่องราวของหุ่นสวดทรงองค์เอว
ค่ะแล้ววันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเป็นเรื่องของหน้าท้องค่ะ ทำอย่างไรนะที่เราจะมีหน้าท้องที่แบนราบ ใส่ชุดแล้วสวยดูดี วันนี้ต้องถามคุณเอมนัสค่ะ
ก็ปัญหาหน้าท้องกลมโตนั้นมันมีจากหลายสาเหตุด้วยกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วใครที่ไปติดตามรับชมในช่วงที่สองของรายการนะครับคุณปู
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าหน้าท้องกลมโตนั้นบางคนเกิดขึ้นจากการที่มดลูกขยายตัวมดลูกกลางตัวอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วคนที่ตั้งครรภ์แล้วมีบุตรหรือว่าคนที่มีความเครียดมากมีอาการปวดประจำเดือนมานานๆมีของเสียสะสมตกค้าง
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวแล้วก็เกิดความขยายตัวเกิดการขยายตัวของมดลูกนะครับเพราะฉะนั้นหน้าท้องก็จะกลมและก็ป่องออกมาเหมือนคนท้องอ่อนๆตรงนี้การลดน้ำหนักการออกกำลังกายไม่สามารถช่วยตรงจุดนั้นได้เลยแต่ผู้หญิงหลายๆคนอยากมีหน้าท้องที่สวย
ของมดลูกนั่นเองค่ะ ค่ะ ใช
อยากมีหน้าท้องแบนเรียบเพราะว่าเวลาใส่เขาเรียกว่าเสื้อเอวลอยนี่มันจะดูสวยนะ
่ อ่า ดูมั่นใจ
ใส่ ใส่ชุดรัดรูปก็จะดูสวยด้วยแล้วก็เวลาใส่ชุดราตรีก็จะมีลักษณะแบบว่าเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก
ค่ะ อ่า ก็จะมั่นใจขึ้นค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เออจะสวยงามมากทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมอยากขอเสนอเทคนิคเคล็ดลับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาจากการที่มดลูกกลางตัวแต่ใครจะรู้ได้ยังไงว่ามดลูกกลางตัวนั่นคือคนที่พยายามอดอาหารแล้วออกกำลังกายแล้วแต่ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่
หน้าท้องกลมอยู่
อย่างนั้นท่านต้องไปดูช่วงที่สองของรายการ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่คิดว่าตัวเองไม่ใช่แต่อยากดูแลด้วยวิธีใดบ้างนะครับผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ก็แล้วกันสาวๆสำหรับสาวๆคนไหนที่ชมรายการนี้อยู่แล้วก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองให้หน้าท้องแบนราบแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับผมมีห้าวิธีสั้นๆนะเพราะว่าเวลาจำกัดเหลือเกินท่านต้องตั้งใจฟังให้ดีวิธีการแรกเขาให้ใช้วิธีการเต้น
อ๋อ วิธีการเต้นก็สามารถช่วยลดหน้าท้องของเราได้ด้วย
ใช่เราเปิดเพลงได้เลยครับแล้วก็เต้นเพลงที่สนุกสนานเต้นออกกำลังกายยักย้ายใส่สะโพกอยู่ที่บ้านแต่มีระยะเวลากำหนดนะครับเขาบอกว่าคุณควรจะเต้นอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโม
ค่ะ ให้ เน้นบริเวณเอวนิดนึง โอ้โห
ง
ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ
บางคนบอกว่าเต้นคนเดียวเอ้ยมันเริ่มไม่สนุกแต่การเต้นแบบนี้นะจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึงสี่ร้อยแคลอรี่เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่เต้นแบบนี้คนเดียวไม่สนุกเขาบอกว่าให้คุณไปหาสถานที่เต้นได้เลย
ไปสถานบันเทิงก็ได้ <laughs> อันนี้แดนกระจายอาจจะเกินหนึ่งชั่วโมง
ไปสถานบันเทิงเลยนะครับ มันมีการไปเข้าคอร์สเขาเรียกว่า belly dance ตรงนี้จะเน้นเรื่องของหน้าท้องโดยตรงนะครับ belly dance นะครับแล้วก็วิธีที่สองเขาบอกว่าเปลี่ยนเก้าอี้ที่ชอบนั่งดูทีวีให้เป็นลูกบอลเพราะว่ามันจะต้องเน้นเรื่องของเทคนิคการนั่งทรงตัวการนั่งทีวีแบบนี้แล้วพิงโอ้โหอย่างนี้มันนอนสบายมากไม่ดีครับใช้ลูกบอลมานั่งเขาบอกว่าเราจะต้องเกร็งตัวก็จะช่วยทำให้หน้าท้องแบนราบได้โดยเราไม่ต้องเครียดกับมันเลยเพราะว่าเพลินกับการดูทีวีวิธีที่สามเขาบอกเป็นวิธีการซิทอัพ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
แต่ซิทอัพตรงนี้แนะนำนะครับให้เอามือมาจับติ่งหูไว้แล้วก็ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งเท่านั้นเองแต่ต้องทำทุกวัน สิบถึงสิบห้าครั้งแล้วก็พอเริ่มอยู่ตัวเริ่มเริ่มไม่เหนื่อยแล้ว
อืมค่ะ
ให้บิดข้างขึ้น ให้บิดข้างซ้ายขึ้น
อืม
บิดข้างขวาขึ้น ตรงนี้เอวจะเริ่มเป็นเอวมากขึ้น
อ๋อช่วยช่วยบริเวณเอวด้วยค่ะ
ใช่แล้ว วิธีการที่ สี่ คือการบิดข้างของการทำซิทอัพที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้
อ่า ค่ะ
เข้าสู่วิธีการที่ ห้า เลยครับ เขาบอกว่าเป็นวิธีการที่ง่ายมาก สามารถทำได้ทั้งวัน คือวิธีการเขมวท้องหรือที่คนเขาเรียกกันว่าเขมวพุง
โอ้
ไม่ว่าท่านจะทำกิจกรรมอะไรอยู่
ค่ะ
เดิน นั่งไปเรียนทำงานเขมวทั้งวันครับ ตรงนี้เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้หน้าท้องแบนได้
ค่ะค่ะ ถ้าสำหรับดิฉันนะคะดิฉันเลือกข้อสุดท้ายเลยง่ายที่สุดเพราะว่าแค่เขมวท้องตลอดเวลาก็สามารถมีหน้าท้องที่แบนราบได้
<laughs> ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลตัวเองจากปัญหาหน้าท้องนะคะในกรณีที่เป็นหน้าท้องที่เกิดจากไขมัน
ห้าใช่
แต่สำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาหน้าท้องกลมแต่เกิดจากประเด็นอื่นอย่างเช่นที่คุณเอบอกไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนนะคะ
อ่ามดลูกกลางตัวไปครับ จ้ะ ไปชมได้ในช่วงที่สองของรายการ
ใช่ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะตามที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่นี้สำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาหน้าท้องกลมที่เกิดจากปัญหามดลูกหย่อนมดลูกโตเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันเชิญชมเลยค่ะ
หลาย ๆ ท่านนะคะ คงทราบกันแล้วนะคะว่าปัญหาโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย มีมากโดยเฉพาะเรื่องของระบบ ภายในของสตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบของ โรค โรคประจำเดือนนะคะ ปวดท้องตอนที่มีประจำเดือน หรือโรคตกขาวนะคะ หรือเรื่องของสภาวะของช่องคลอดที่ไม่กระชับ วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกัน โดยมีผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ มา มานำเสนอข้อมูลความรู้ให้กับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ คุณอรอุมาบุตรเรืองศักดิ์ค่ะ หรือหมอนุ่นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาของเรื่องตกขาว อยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องของการตกขาวในเรื่องของระบบภายในของสตรีนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ขอแก้ไขนิดนึงนะคะตกขาวเป็นอาการไม่ใช่ไม่ใช่โรคอะค่ะ
ไม่ใช่โรคค่ะ
ค่ะอาอาการตกขาวนะคะมีได้พบได้ในผู้หญิงทุกคนนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีอาการตกขาวช่วงของอ่าช่วงของระหว่างระหว่างระยะเวลาการการมีประจำเดือนในรอบเดือนค่ะจะมีตกขาวในช่วงของการตกไข่ทำให้มีการตกขาวมาได้ หนึ่งถึงสอง หรือ สาม วันได้นะคะหรือไม่ก็บางคนผู้หญิงบางคนอาจจะมีการตกขาวในช่วงของก่อนมีประจำเดือน สองถึงสาม วันก็เป็นเรื่องปกตินะคะการตกขาวจะดูว่าปกติหรือว่าผิดปกตินั้นน่ะดูจากสีแล้วก็กลิ่นของ
ดูตรงไหน สีหรือกลิ่น
ตกขาวใช่ค่ะ
ค่ะ
ตกขาวโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือว่าสีขาวขุ่นแล้วก็จะไม่มีกลิ่น อ่ากลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหมักต่างๆค่ะแต่ว่าถ้าผู้หญิงคนไหนที่มีอาการตกขาวที่อ่ามีเริ่มมีสีที่เปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง
บางคนมีคันด้วย
อ่าใช่ค่ะถ้ามีอาการคันมีสีที่เป็นสีเหลืองสีเขียวเนี่ย
ค่ะ อืม
<coughs> โทษค่ะ จะถือว่าอาจจะเริ่มจะเริ่มบอกได้ว่าเอ้ยเริ่มเป็นอาการที่บ่งบอกว่าเราเริ่มมีความผิดปกติทางช่องคลอดแล้วนะอ่าเราจึงควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพราะว่าการตกขาวที่มีสีมีกลิ่นที่เพี้ยนไปจากปกติเนี่ยอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าการติดเชื้อรา
อืม
บริเวณช่องคลอดได้ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ โอเค เดี๋ยวคงหาย
ค่ะ
หรือว่าควรจะมีวิธีปฏิบัติยังไงบ้างอะคะ
เริ่มแรกนะคะก็อยากให้ผู้หญิงผู้หญิงสาวๆทุกคนนะคะดูแลดูแลตัวเองในในระดับแรกก่อนก็คือดูแลเรื่องความสะอาดสุขลักษณะเฉพาะตัวนะคะก็ ดูแลความไม่ให้ไม่ให้เกิดการอับชื้นบริเวณบริเวณน้องเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
ดู ทำความสะอาดเป็นประจำแล้วก็พยายามใส่ผ้าหรือว่ากางเกงที่ที่ค่อนข้างโปร่งสบายเป็นการดูแลตัวเองในในระยะแรกก่อนนะคะแล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหารก็มีส่วนนะคะเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอาจจะอาจจะถูกขับถ่ายออกมาไม่ว่าจะเป็นในรูปของของเสียผิวหนังหรือว่าปัสสาวะอุจจาระหรือว่า
อืม ค่ะ ของ ค่ะ
อย่างคนที่รับประทานอาหารหมักดองเนี่ยก็อาจจะทำให้มีกลิ่นของปัสสาวะได้หรือว่าอาจจะส่งผลให้ให้ตกขาวเนี่ยมีกลิ่นที่รุนแรงขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อืม บางคนก็บอกว่าพอทานอาหารพวกของดองโดยเฉพาะ น้องผู้หญิงคุณผู้หญิงเนี่ยจะชอบ
ค่ะ
จิ้มจิ้มเอ่ออาหาร